สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวมุกดาหารนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน วิวสวยบรรยากาศดี นี่ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ สวยงามสวยงามค่ะ ให้ภาพบรรยายความสวยนะคะ นี่ อันนี้วิวตอนเช้าๆนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนเย็นก็จะเป็นแสงไฟหมดเลย ระยิบระยับสวยมาก นี่ค่ะ นี่พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว นี่ค่ะ สวยงาม นี่ค่ะ สวยมากๆค่ะทุกคน ให้ชมความสวยงามนะคะ สวยค่ะ สวยมากๆค่ะ